ช่วยกันลดขยะง่ายๆ
โดยการแยกขยะก่อนทิ้ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงตรีทิพย์คงเมือง ชั้นป.5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณภศรเผือดผุด ชั้นป.5 ค่ะ โรงเรียน
บ้าน Nongphaidusit ประชาสรรค์
บ้าน Nongphaidusit Channel ขอเชิญท่านกรรมการรับชมรับฟัง เรื่อง
น้ำใสช่วยหมู่บ้าน
ณ วันหนึ่ง หมู่บ้านของน้ำใส ท้องฟ้าสดใส วันนี้เป็นวันเสาร์ เป็นวันหยุดของน้ำใส พอน้ำใสตื่นจากเตียงนอนแต่เช้า น้ำใสก็รีบอาบน้ำแต่งตัว เพื่อไปช่วยชาวบ้านทำความสะอาดหมู่บ้าน
เมื่อน้ำใสแต่งตัวเสร็จ น้ำใสก็รีบปั่นจักรยานไปรับแตงโมกับเจ้าแมวน้อย ชื่อเปียกปูน เปียกปูนนั่งหน้าตะกร้ารถ แตงโมนั่งหลังรถ และน้ำใสเป็นคนปั่นจักรยาน พอไปถึงก็ช่วยกันเก็บขยะในหมู่บ้าน
แตงโมรีบไปเอาไม้กวาดแถวนั้น มากวาดใบไม้บนถนน ส่วนเจ้าเปียกปูนก็ไปคาบถุงขยะใบน้อยมาให้แตงโม แตงโมยิ้มอ่อนๆ แล้วลูบหัวเจ้าเปียกปูนอย่างเอ็นดู ถุงขยะที่เจ้าเปียกปูนคาบมา แตงโมก็หยิบแล้วเดินไปทิ้งถังขยะ
พอน้ำใสเก็บขยะเสร็จแล้ว ก็ไป ช่วยกันทำป้ายประกาศ โปรดช่วยแยกขยะด้วยค่ะ น้ำใสนำสีมาพ่นป้ายประกาศ ให้ดูมีสีสันเพิ่มมากขึ้น และนำขยะ มาคัดแยก ส่วนที่ขายได้และขายไม่ได้ พวกที่ขายได้ ก็นำเงินส่วนนั้นไปเป็นเงินกองกลางของหมู่บ้าน
หลังจากที่น้ำใสทานข้าวเสร็จ น้ำใสและครอบครัวก็ช่วยกันทำคอกแยกขยะ ขยะเปียก ขยะแห้ง แยกได้ ดูไม่อุจจาตา และทำป้ายประกาศ โปรดช่วยกันแยกขยะ
น้ำใสกินอย่างอร็ดอร่อย ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ พอน้ำใสกินข้าวเสร็จ น้ำใสก็เดินไปหยิบแก้วน้ำเพิ่มมาอีก2แก้ว แล้วน้ำใสก็รีบปั่นจักรยานไปซื้อน้ำแข็งใสให้กับแตงโมเพิ่มมาอีก1แก้ว
พอซื้อเสร็จก็เอาไปให้แตงโม แตงโมนั่งกินน้ำแข็งใสอย่างชื่นใจ พอบ่ายคล้อย แตงโมก็ทำความสะอาดเสร็จหมดทุกจุด
หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จ ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้า หลังจากทำความสะอาดหมู่บ้านเสร็จ น้ำใส ก็ไปส่งแตงโมกับเจ้าเปียกปูน พอถึงบ้าน น้ำใสก็นอนลงบนเตียงนอนหลับปุ๋ยเลย ข้อคิดที่ได้จากเรื่องน้ำใสช่วยหมู่บ้าน ช่วยกันลดขยะง่ายๆ
โดยการแยกขยะก่อนทิ้ง แรงบันดาลใจได้มาจากนิทานเรื่อง ปิงปิงช่วยพ่อ ขอจบการเล่านิทานไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม แยกขยะก่อนทิ้ง ขอบคุณค่ะ